สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับมังงะเรื่องสลับรักวุ่นวายของคุณชายหลายบุคลิกตอนที่ 3 และตอนที่ 4 นะคะ ส่วนใครอยากจะอ่านก่อนใครก็ไปที่เพจผู้แปล Fina สบายๆได้นะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เปิดฉากมาพระเอกก็ได้ตื่นขึ้นมานะคะ หืม เฮ้ซานหยุน ซานหยุน ตื่น กูหยวนอย่าเสียงดังสิคะ กำลังหลับสบายสบายเลย กูหยวนงั้นเหรอ นี่เธอเจอกับกูหยวนแล้วเหรอ คุณไม่ใช่ ฮะ คุณคือกูซื่อหยวนเหรอคะ ใช่ บอกมานะว่ากูหยวนพูดอะไรบ้าง แล้วเขาทำอะไรกับเธอบ้างไหม เอ๊ะเขา พูดมาเร็วๆสิ ก็เขาบอกว่าเขาเป็นคนโรคกลัวเลือด เขายังบอกอีกว่าเขาไม่ค่อยสบาย แล้วก็บอกว่าคุณอะไม่กล้าแตะต้องตัวผู้หญิง แล้วก็ ถามฉันว่าอยากลองสนุกกับเขาไหม ไม่กล้าแตะต้องผู้หญิงงั้นเหรอ งั้นฉันจะทำให้ดู ตอนนี้เลย เอ๊ะ ช่วยด้วย ฉันหายใจไม่ออกแล้ว ฉันขอเตือนเธอก่อนเลยนะ อย่ายุ่งกับของของฉัน ตัวฉัน รวมถึง กูหยวนด้วย แล้วเขาทำอะไรเธอตรงไหนอีก ไม่มีค่ะ ไม่มีแล้ว ดีมาก โอ๊ย คุณผู้ชายคุณผู้หญิงคะ ขออนุญาตเข้าไปทำความสะอาดหน่อยนะคะ มีคนมา ถ้าเธอเห็นเราแบบนี้ต้องเข้าใจผิดแน่ๆ รอแป๊บนึงนะคะ ทั้งสองคนก็รีบลุกออกจากเตียงเลยนะคะ พระเอกกับนางเอกก็มานั่งบนโซฟาอย่างเรียบร้อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ คุณผู้ชายคะ ของที่คุณสั่งป้าเตรียมทั้งหมดไว้นี่ในนี้หมดแล้วค่ะ เอาให้เธอเลยครับ ขอบคุณนะคะ ทำไมคุณกูต้องเตรียมพวกนี้ ไว้ให้เราล่ะ แต่ดูเขาแล้วเขาดูเหมือนโกรธนิดๆอยู่นะเนี่ย คุณผู้หญิงของตระกูลกู ต้องแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย ถ้าคุณผู้หญิงใส่ชุดนี้ต้องสวยมากๆเลยนะคะ คุณหนูสั่งให้เตรียมเสื้อผ้าให้เธอ นี่แสดงว่าคุณหนู หืม คุณผู้ชายยินดีด้วยนะคะ คุณผู้หญิงยินดีด้วยนะคะ ในที่สุดคุณผู้ชายก็ทำได้ ตระกูลกู่มีผู้สืบทอดแล้ว นั่นมันคือ อะแฮมอะแฮม ป้าพาเธอไปเตรียมตัวเถอะครับ โอ้ย โรคหลายบุคลิกของเรา เริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ แล้วนั้นเนี่ย เราต้องรีบไปแต่งตัวแล้วพาซานหยุนกลับบ้าน ตอนนี้คุณกูซือหยวนน่าจะอยู่ที่ห้องรับแขกรอเราอยู่ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เราได้แต่งชุดหรูๆแพงๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะ คุณผู้หญิงแต่งตัวเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วค่ะ จะลงไปเดี๋ยวนี้ค่ะ เอกแต่งออกมาดูสวยและน่ารักมากๆเลยนะคะ ทำเอาพระเอกอึ้งกันไปเลย โอ้โห สมกับเป็นคุณหนูตระกูลซาน เมื่อวานปล่อยผมปิดหน้า ป้าก็มองไม่ค่อยชัด ใครว่าหน้าเธอไม่สวยหลังเกิดอุบัติเหตุไง จริงๆ เธอสวยมากๆเลยนะเนี่ย เธอไม่ใช่คุณหนูของตระกูลซาน กูจะเปิดเผยความลับของฉันงั้นเหรอ เธอคือคุณผู้หญิงของตระกูลกู ถ้าใครเรียกผิด ฉันจะไล่ออก ค่ะ รีบไป ฉันจะพาเธอกลับบ้าน พาฉันกลับบ้านเหรอ เป็นอะไรไป เธอไม่อยากกลับบ้านงั้นเหรอ คือว่าฉันทำยังไงดีล่ะ เรายังบอกความจริงตอนนี้ไม่ได้ ถ้าเขาเจอครอบครัวเราต้องมีปัญหาแน่ๆ ป้าจางต้องลำบากใจแน่ๆ ฉันจะต้องไม่ให้ใครมาเกี่ยวข้องกับเรื่องว่าบ้านนี้ด้วย ฉันจะให้คนรถพาเธอกลับไปแล้วกัน ส่วนฉันต้องไปจัดการเรื่องที่บริษัทก่อน คุณกู ฉันขอโทษ ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาลำบากใจกับเรื่องนี้อีก ยายโง่เอ้ย กลัวฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่อยากกลับมาที่นี่เลยนะเนี่ย ปกติแล้วพวกเขาก็ไม่เคยให้เราเข้าข้างในผ่านประตูหน้าบ้านอยู่แล้ว ให้เราเข้าแค่ด้านหลังบ้านได้อย่างเดียว แต่วันนี้เรากลับมาบ้านหลังจากแต่งงานไป มันจะแปลกไหม ถ้าเรายังเข้าด้านหลังอีก คนอื่นอาจจะสงสัยได้ แกเป็นบ้าอะไร กลับมาที่นี่ทำไมฮะ ว้าย หวานหวานตั้งใจเต็มร้อยเพื่อกลับมาแต่งงานกับคนที่เธอรัก เสี่ยวหยุน แต่ฉันไม่คิดเลยว่า คนที่ได้ทุกอย่างไป คือลูกนอกคอกอย่างแก คุณผู้หญิงคะ พอเถอะค่ะ ทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้ด้วยคะ หน้าเซียวหยุดบวมหมดแล้ว อาจารย์ หนูไม่เป็นไรค่ะ แล้วใครเป็นคนพูดนะคะ ว่าถ้าฉันไม่แต่งงาน คุณจะไล่ป้าจางออก ทั้งๆที่ฉันไม่ได้อยากแต่งงาน ไม่เคยอยากจะได้อะไรเลย แกกล้าปากดีใส่ฉันเหรอ ฉันจะตบแก ให้ตายคามือฉันนี่แหละ คุณผู้หญิง พอเถอะค่ะ ขอร้องละค่ะ พอได้แล้ว เสียงดังโวยวายอะไรกัน นี่คุณจะปกป้องอีลูกนอกคอกเหรอ มันได้ทุกอย่าง แต่มันยังไม่เห็นค่าความรักของหวานหวาน ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุ ฉันยังไม่เห็นแม้แต่ร่างของหวานหวานเลย หวานหวานตายฉันก็ใจสลายไม่ต่างไปจากเธอหรอก แต่ตอนนี้ครอบครัวซานของเรายังต้องพึ่งตระกูลกู่อยู่ ไม่อย่างนั้นเราจะสูญเสียทุกอย่างไป ซานหยุนลูกต้องเข้าใจแม่ใหญ่เขาหน่อยนะลูก น้องต้องมาตาย แม่เขาต้องช็อกมาก แต่หนูไม่ใช่ขยะที่รองรับอารมณ์ของใครนะคะ ซานหยุนทำไมลูกพูดแบบนั้นล่ะ แล้วนี่เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ตระกูลกู่เขาเป็นยังไง แล้วคุณชายเขามีปฏิกิริยากับลูกยังไงบ้าง แล้วทำไมเขาให้ลูกกลับมาบ้าน มันเกิดอะไรขึ้น คือหนู ยังจะถามอีกเหรอว่าทำไม แน่นอนแหละ แกมันก็เหมือนแม่ของแกนิสัยมั่วๆซ้ำๆไม่มีใครอยากรับได้หรอก แม่ฉันไม่เคยเป็นผู้หญิงแบบนั้นนะคะ แกไม่ต้องมาเถียงฉัน ฉันไม่ได้พูดอะไรผิดตรงไหนเลย แกนอนกับเขา เขาเบื่อแก เขาก็ไล่แกออกมาจากบ้าน เซียวชู ไล่มันออกไป เร็วๆ ได้ค่ะคุณนาย ปล่อยฉันนะ ป้าจางช่วยด้วยค่ะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ข้างนอกฝนตกหนักอยู่นะคะ ถ้าไล่เธอออกไปตอนนี้ เธอจะไม่สบายเอานะคะ ถ้าแกไม่สามารถเอาใจคุณกูได้ แกก็หมดประโยชน์แล้ว ปล่อยฉันนะ ได้โปรดเถอะค่ะ คนที่ควรจะอยู่ในรถวันนั้น น่าจะเป็นแกมากกว่า คุณพ่อ ออกไป ป้าจาง ถ้าแกไม่ทำให้เขารักแกได้ ก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก เซียวหยุน ทำไมพ่อเกลียดเราขนาดนี้ ทำไมพ่อถึงอยากให้เราตาย ซานหยุน เราต้องทนอีก2 ปี เราก็จะเรียนจบแล้ว ถึงวันนั้นเราจะพาป้าจางมาอยู่ด้วยกัน คุณโกงั้นเหรอ?
ทำไมออกมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ชินหมู่ รีบไปซื้อครีมทาแผลมาเร็วๆเข้า ครับ คุณกู ทำไมคุณถึงดูแลฉันดีแบบนี้ อย่าเพิ่งขยับ เอ๊ะ ใครเป็นคนทำผู้หญิงของผมเจ็บขนาดนี้ไม่ทราบ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสลับรักวุ่นวายของคุณชายหลายบุคลิกตอนที่ 3 และตอนที่ 4 นะคะ เรื่องนี้เราจะลงทุกๆวันจันทร์นะคะ นี่ก็พยายามพากย์ให้ดีที่สุดนะคะ ถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของเราก็จะมีกำลังใจมากเลยนะคะ หรือช่วยกดกระดิ่งเล็กๆ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนก็ให้คุณรู้ก่อนใครว่าคลิปของเราได้ลงแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ตามถ้าใครอยากอ่านก่อนใครก็ไปที่เพจผู้แปล Fina มังงะสบายๆได้นะคะ ก็ขอขอบคุณและขอสวัสดีนะคะ